เราทำเต็มที่แล้วเราก็ไม่เสียใจภายหลัง เราทำเต็มที่แล้วเราก็ไม่มีมาค้างคาใจอะไร เราทำเต็มที่แล้วเราก็ได้บทเรียนว่าเราควรจะทำมากน้อยแค่ไหน เราทำเต็มที่แล้วเราก็พักแล้วเกิดปัญญาใหม่ที่มันตกผลึกได้ดีกว่าเดิม ขอให้เราทำอะไรทำด้วยความตั้งใจ ทำให้เต็มที่ อย่าเพิ่งลังเลสงสัยใดๆ ทำมันไปศึกษามันไป แล้วทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นมาเป็นลำดับเราจะไม่เสียใจ เราจะรู้ว่าขีดขั้นว่าเราควรจะทำแค่ไหน และเราจะภาคภูมิใจในสิ่งที่เรานั้นได้ทำอะไรดีลงไปขอให้สิ่งที่เราทำนั้นมันเป็นสิ่งที่ดี ทำดีมันย่อมได้ดีอยู่แล้วไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่ทำชั่วก็ย่อมได้ชั่วเช่นเดียวกันจะทำชั่วเต็มที่ก็ได้ชั่วเต็มขั้นได้ความเดือดร้อนเต็มขั้น แต่ทำดีเต็มที่แม้นบางทีมันจะเหมือนกับเข็นครกขึ้นภูเขาแต่มันเกิดผลดีมันเป็นบารมี มันเป็นกุศลมันเป็นบุญส่งเสริมให้กับเรา ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเป็นสิ่งที่ดีก็ตามขอให้จงมุ่งมั่นตั้งใจ มีความมุ่งมั่นในสิ่งที่ทำมีความพอใจในสิ่งที่ทำมีความพยายามในสิ่งที่ทำมีความแน่วแน่ในสิ่งที่ทำแล้วก็ไตร่ตรองในสิ่งที่ทำ แล้วทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นมาเป็นลำดับในชีวิตของเรา เราจะไม่มาเสียใจอะไรภายหลังเราจะไม่มาค้างคาใจภายหลังขอให้เราทำทุกอย่างให้เต็มที่ เต็มกำลังด้วยความตั้งใจ ผลงานที่ได้แกะสลักออกมามันจะเป็นผลงานมันเป็นลายลักษณ์อักษรมันเป็นลายเส้นของเรา เราเห็นที่ไรเราก็ภาคภูมิใจว่าโอ้ครั้งหนึ่งเราก็ได้ทำคุณงามความดี สิ่งเหล่านี้เราได้ทำสิ่งเหล่านี้เราได้ตั้งใจโอ้สิ่งในนี้มันเก็บเรื่องราวต่างๆที่เรานั้นได้สะสมมาในความลำบากในความพยายามในทุกๆอย่างแต่เราไม่เสียใจนะเพราะเราทำมันเต็มที่ทำมันจนหมดกำลังไม่มีอะไรต้องเสียใจ ดังเช่นการทำสมาธิทำให้เต็มที่แต่ทำให้เหมาะกับเวลาของเราแต่ทำ